ม่าที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์หน่อยนะครับกรณีคลิปอลือลั่นที่สามารถจับภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่บนถนนในหมู่บ้านแล้วจากนั้นโดนรถชนคนขับรถจ่ายเงินให้ห้าร้อยบาทเพื่อเป็นการจบเรื่องปรากฏกระแสในโลกออนไลน์แบ่งเป็นสองส่วนคุณอรการส่วนหนึ่งก็แน่นอนฮะด่าคนขับรถตอนที่ชนเด็กเนี่ยคุณไม่เห็นเด็กเหรอตอนนั้นกำลังเล่นมือถืออยู่หรือเปล่าอีกส่วนหนึ่งไปด่าแม่เด็กกับครอบครัวเด็กทำไมถึงไม่ดูแลลูกคุณเลยไปดูภาพตอนเกิดเหตุพร้อมมันก่อนครับ นี่ฮะ เด็กกำลังวิ่งเล่นกับพี่ๆอยู่เนี่ยนะครับสักพักหนึ่งรถเก๋งมาเรียบร้อยแล้วฮะชนเด็กตัวปลิวไปเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอโดนชนไปปุ๊บเด็กนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็เดินขากระเพกกระเพกไปครับคลิปนี้ลงเอาไว้ใน Facebook ของคุณสุทธดาสว่างจิตนำมาโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนโดยเจ้าของเฟซเนี่ยเขามีการเขียนข้อความบอกด้วยว่าเมื่อวานหลานโดนชนในหมู่บ้านคนขับให้เงินหลานมาห้าร้อยแล้วก็ไปเลยไม่แสดงความรับผิดชอบอย่างอื่นแล้วชนใกล้บ้านที่หลานอยู่ด้วยถ้าไม่มีกล้องจะทำยังไงพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับขอเตือนเป็นอุทาหรณ์อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกค่ะตอนนี้ทางคนขับก็ได้แสดงความรับผิดชอบมาแล้วถึงจะรับผิดชอบแต่ทางเราก็ยังไม่รู้สึกโอเคกับการกระทำของคุณอยู่ดีเพราะเหมือนคุณยังไม่อยากรับผิดชอบหลานเราเต็มที่ตั้งแต่แรกที่ชนปลจะไม่ลบคลิปนี้เด็ดขาดครับ แต่ปรากฏว่าพอคลิปนี้มีคนแชร์เยอะเข้าเยอะเข้าแล้วก็คนดูเยอะขึ้นเยอะขึ้นเกิดการวิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดียโดยความเห็นชาวเน็ตเขาแบ่งเป็นสองส่วนฮะอย่างที่บอกไปฝ่ายหนึ่งตำหนิผู้ปกครองของเด็กที่ไม่ยอมดูแลลูกหลานให้ดีปล่อยให้เด็กมาวิ่งเล่นบนถนนในหมู่บ้านได้ยังไงต่อให้เป็นในหมู่บ้านก็เถอะอีกฝ่ายตำหนิในมุมคนขับรถอย่างหนักครับว่าในหมู่บ้านทำไมขับเร็วแล้วจะเห็นได้ว่ามันมีระยะห่างพอสมควรก่อนที่คุณจะไปชนเด็กคุณมองไม่เห็นเด็กจริงๆเหรอ หรือว่าณขณะนั้นคุณกำลังก้มเล่นมือถืออยู่ มาล่าสุดครับผู้ใช้ Facebook ท่านเดิมที่เคยลงเรื่องนี้เอาไว้คือคุณสุทธดาเนี่ยมีการโพสต์ชี้แจงบอกอีกนะครับตกลงผู้ปกครองของเด็กหายไปไหนกันแน่ เจ้าของเฟซเขาบอกแบบนี้ครับมีคนพิมพ์ถามหาผู้ปกครองของเด็กขอบอกตรงนี้เลยว่าพี่สาวเราเนี่ยมีลูกอ่อนแล้วมันก็ต้องดูลูกคนเดียวแล้วช่วงเกิดเหตุลูกอ่อนก็ร้องพี่สาวก็เลยวิ่งเข้าไปดูในห้องคือลูกอ่อนที่ร้องเนี่ยเพราะว่านมในขวดมันหมดพี่สาวก็เลยต้องชงนมให้แล้วมันไม่คิดหรอกว่าลูกมันที่เล่นอยู่หน้าบ้านจะวิ่งตามรุ่นพี่ออกมาเพราะตอนที่เด็กเล่นหน้าบ้านแม่มันก็ยังนั่งเฝ้าลูกมันอยู่เลยแล้วก็ต้องทิ้งลูกอ่อนนอนในห้องแล้วก็มานั่งเฝ้าลูกมาเล่นอีกพวกคุณคงไม่เข้าใจคำว่าเหตุสุดวิสัยหรอกมั้งไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนฮะ นี่
นี่แหละคนก็งงว่าคือเด็กไม่ได้วิ่งตัดหน้ารถด้วยอ่ะแล้วแบบเอ๊ะตาไม่ได้อยู่บนถนนเหรอเพราะว่าถ้ามองไปต้องเห็นเด็กนะ
ใช่ ครับเพราะว่าอยู่ไกลขนาดนี้เนี่ยมันต้องเห็นอยู่แล้วฮะถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เด็กเนี่ยอยู่ใกล้กับรถมากและอยู่หน้ารถอันนั้นแหละพอจะเข้าใจเดี๋ยวว่าอาจจะมองไม่เห็นแต่กรณีแบบนี้ห่างมากควรจะเห็นยกเว้นสายตาของคนขับไม่ได้จับจ้องไปที่บนท้องถนนนี่แหละครับ
อืม อีกหนึ่งอุทาหรณ์นะคะอยู่หลังพวงมาลัยเมื่อไหร่ต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังตลอดนะคะ
อืม